อือฮือยิปซีเผยช็อตเด็ดแค่ยืนนิ่ง ๆ แต่ทำไมเผ็ดเวอร์ นาทีนี้ไม่มีใครแซ่บเท่าเธอแล้วล่ะค่ะสำหรับยิปซี-คีรติ มหาพฤกษ์พงศ์แม้ปัจจุบันจะอายุเข้าเลข สาม แล้วแต่เรื่องความแซ่บและการรักษาหุ่นต้องบอกเลยว่าเธอคนนี้เป็นไอดอลของใครหลาย ๆ คนเลยล่ะค่ะ เพราะหลายครั้งที่ยิปซีจะมาอัปโหลดภาพลงอินสตาแกรมให้แฟน ๆ ได้ติดตาม ก็ทำเอาฮือฮาทุกครั้งกับยิปซีนั้นหากใครที่ได้ติดตามอินสตาแกรมของเธอยิปซี-คีรติ จะรู้เลยว่าสาวคนนี้เธอชื่นชอบในการท่องเที่ยวทะเลเป็นอย่างมาก แพ็คกระเป๋าไปเที่ยวทะเลเมื่อไหร่ชุดว่ายน้ำของเธอนั้นก็ไม่ซ้ำแบบเลยล่ะค่ะ และทริปไหนที่ไปเที่ยวกับเพื่อนซี้อีกสองคน อย่างปายและเนะก็ยิ่งปล่อยความแซ่บออกมาให้ได้เห็นแบบจัดเต็มทุกทริปเลยก็ว่าได้ค่ะ ล่าสุดในอินสตาแกรมของยิปซีเธอได้โพสต์ภาพของตัวเองในลุคบิกินี่ทูพีซสีขาว พร้อมกับยืนโพสท่านิ่งๆ แต่ก็ดูเผ็ดเวอร์เบอร์แรงเลยล่ะค่ะ แถมงานนี้ยังสามารถเรียกยอดไลค์ไปได้ถึง หนึ่งแสนกว่า และคอมเมนต์จากบรรดาแฟนๆอีกเพียบเลยล่ะค่ะ ขอขอบคุณภาพยิปซี-คีรติ ภาพและแหล่งข้อมูลข่าว ทีมงานที่นี่ ดอท คอม ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ